โอ้ สาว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 ๆมาเต็มรถเลย ค่ะสวัสดีค่ะ
เขาเขาจะนั่งซาเล้งไง
ค่ะป้าจะได้รถขี่ได้
มาหมดอ่ะ วิ่งขึ้นยังกับวิ่งขึ้นรถเก๋งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมาเดี๋ยวแม่ส่ง
<laughs>
มาหาพี่เขา
เอาถ่ายถ่ายรูปได้นะ
ไม่ใช่ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
นั่งลงนั่งลง
จ้ะ
นั่งลง
ถ่ายเลย มามา
สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ
ขอจับหน่อยนะ
ใจมาเร็วให้แม่ค้าถ่ายให้ถ่าย
ขอจับหน่อยนะ
นั่งนั่งได้นั่งได้
เอา
ใจเชิญค่ะ ให้ไม่ตังไว้ไม่ตังก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> กล้อง
จับแก้มหน่อยขอจับแก้มหน่อยโอ้
เออ
ขอจับแก้มหน่อยอุ้ย
ไหนแก้มนี่ไหมแก้มนี่เหมือนไหมเหมือนเหมือนผู้บ่าวผู้บ่าว
จับเลยจับเลย
จับเลยอย่าจับตรงไหนจับ
อืม
พุงเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยนุ่มมากเลยนะน้องอุ้มอ่ะ
อุ้มจ๋า อุ้มก็สวยลูกอู้แก้มป่องแก้มป่อง
น่ารัก
ถ้ายืนกับอ้วนน่ะไม่รู้คน
ขอบ
ค่ะค่ะ
ไหน ไม่รู้คนไหนเป็นอ้วนไม่รู้คนไหนเป็นไอ้นี่เลย
ชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจลูก ว่าไงคะ
โอ้โห เหรอโอ
โอ้ยน่าหนู้น่ารักจังเลยนะลูกนะ
ย
เรียบร้อย
อืม
แก้มป่องแก้มป่อ
สาวแก้มป่อง
ง
แก้มป่องมากเลยวันนั้นไปเต้นหน้าห้างกับน้องดาวสาวแปดเลยอ่ะ
แก้มป่องลูกโอ้ยอยากจับได้รองเท้าอ๋อสวย
ไม่รู้คนไหนเป็นคนไหนต้องดูก้น
เออชุดก็ชุดสีเดียวกัน
เออดูคนไหนเป็นก้นเลย
สวยแล้ว เหรอ
คุยด้วย
คุย คุยกับใคร คุยกับมีตังหรือเปล่าหรือ
คุยกับใครไปไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันเร็วอุ้ยหก
เดี๋ยวเจ้าพระเจ้า ขี่ซาเล้งเด้อก็จะเอารถใหญ่ไปไปทำไทยพระพุทธ
ไปใส่
ไปตัดไม้ไผ่
ก็แม่สมจะมารับ
อ๋อแล้วตกลงอ่ะหมูหมูพ่อ
จะไปจะไปได้ไหมหรือรอ
เดี๋ยวแม่ส่งจะไปพ่ออูเดี๋ยวแม่ส่ง
เสมไปบ่สัน
เดี๋ยวรอรถก่อน
ฮะ
ไม่ไม่สมมาก็ไหนจะไม้ไผ่ขากลับมาอีก
รถซาเล้งคันนั้น ไปได้หมดคนละ
พ่อเสม
ไง
เอากี่ลำ
ไปไหนอ่ะ
แล้วแล้วพ่อเสมไปไหม
สักสาม
เอากี่ลำสาม
อยู่ที่นาเดียวว่าประมาณสามอะค่ะ
สามลำ เดี๋ยวไปขอกับปอด
บ่แล้วแล้วอันนั้น
หึ
ได้ไปบ่สันพ่อเสม
ไม่ได้ไปหรอก
อ๋อ
ไปไม่ทัน
ไม่ทัน
ไปทันไม่เป็นไร
<laughs> ไปทำอย่างอื่นแทนเนาะ
ไปทำแทนอีกระยะ
<laughs>
ตอนแรกแกจะตามไปก็บอกไม่ต้องตามไม่ตัดไม้ไผ่แกดีกว่า
พี่อุ้มจ๋า
ใช่
ไม้ไผ่ไปทำโครงไอ้นี่ไง
เฮ้ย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 จับเข้าไปจับได้ค่ะ เข้าไปจับได้
พี่อุ้มจ๋า
<laughs>
เมื่อกี้ออกมาก็เจอน้อง
แจกแจกติ๊บนักร้องไปเท่าไหร่ หาพี่อ้อม
พี่อุ้มแจกติ๊บไปเท่า
อ้วนดิสายเปย์
เป
ไหร่พี่อุ้ม
อ้วนสายเปย์
เป เป
ยกมือไปจับ
ไปเปย์นักร้อง
เปนักร้อง เปนักร้องหนุ่มเหมือนกัน
พอกันเลย
ว่านี่จบ มือนักร้อง
<laughs>
ไม่ให้ตังค์ไม่พอเดินไปจับมือ
นะเนี่ย
เออ
อีกรอบนึง
ใช่ใช่ เดินเดินไปสัมสัมผัสนักร้อง
นักร้องก็กลัวแต่นักร้องก็ยอมจับด้วยน้องไปหาแล้ว
<laughs>
อันนี้กี่ขวบพ่ออู๊ด
สี่ขวบครับ
สี่ขวบ
เป็นพี่น้องยาวสามปีเออสามเดือน
อ๋อแม่แม่มาบ้านน้องดาวนะคะ วันเกิดน้องดาว
สองสามเดือน
ที่เขาสามเดือน
สาม
ตัวเขา
เดือน
แต่หน้าเขาสวยแบบหวาน
<laughs>
ตาเขา
เป็นคุณหนูอะ
จับได้เข้าไปจับได้นะคะ อุ้มไปสัมผัสได้ไม่เป็นไรจับแก้มป่องเลย
เขาหน้าหวานนะ
มาถึงบ้านเอามาถึงอุ้มก็ต้องได้จับแก้มว่ะ
ทำไม
ลูก
<laughs>
นะคะขอบคุณนะคะที่
โอ้ยน่ารักจังเลยหนู
ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
น้ำไม่ได้อาบ
แก้มนุ่มพี่ไหมจับแก้มสิ
โอ้ยจับ
จับได้จับได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชอบหอมเขาไม่เขาก็นิ่ง
แก้มของเขาน่ะ
หนูอุ้ม
หน้า
จับได้เลย
จ๋า หนูอุ้มจ๋า
อุ้มค่ะอุ้ม
เฮ้ย เห็นแต่หนูอุ้มไงเห็นแต่ในคลิปเห็นตัวจริงไม่อยากจะ
หอมเขาก็ให้หอมหอม
เออใหญ่มาก
กรี๊ดเลยอ่ะ
เห็นเขาบ่อยแล้ว
ต่างต่างกับในคลิปเยอะ
ในคลิป
ตัวนิดเดียว
เลย
ตังตังเป็นไหมเนี่ยฮะ
ตังกระทอง
เพราะว่าเดี๋ยวจะให้เด็กๆขึ้น
ตังกระทองโอ้โหนี่ก็เป็นหมูเหมือนกัน
ก็ดูตรงนั้นแหละก็วันพรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้อุ้มพี่อุ้มก็ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป ที่ใจเขา
พรุ่งนี้ถึงจะไป
อุ้มตาโต
ใช่เหมือนแม่ฟ้าใส
ไม่ฟ้าใสอุ้มตาโต
ก็เหมือนกันเลย
แม่
ไปดูเขาดูแม่ฟ้าใสดูไกลๆดูไกลๆดูตรงนี้ก็ได้
ไม่อย่าไปใกล้เขานะคะเจ้าของเขาไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอากล้วยไปด้วยเดี๋ยวให้พ่อวุฒิพาพาพาไปดู
แม่ฟ้าใส สวัสดีค่ะ
อืม
เขาไม่มาอุ้มอุ้มอุ้ม
มาอุ้มอุ้มอุ้ม
อันนี้แบ่งอุ้ม
หยิบเป็นปะเนี่ย
เป็น
เจ็บเจ็บเจ็บเจ้าเจ้า
ให้ใครเนี่ยให้ใครมา
เอ๊ะเอ๊ะไม่ให้ไม่ให้ มามา
มามามา
มามา จะเอาไปเลย
มา ไม่ให้เลยอ่ะไม่ให้เลยเขารู้เลยนะว่าไม่ให้เลย
มีกล้วยด้วยลูกมีกล้วยด้วย
เขารู้ด้วยนะว่าจะให้ใคร
เขารู้เขาเขารู้ต้องให้ใคร
เออในฉลาดมากเขารู้
เดี๋ยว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 พรุ่งนี้จะไปแต่งเออไปเต้นแข่งพิสุ
ไอ้ยะ
อ้า
ช่วยหน่อยค่ะ
เออ
ให้ให้พี่อุ้ม
ติ๊กเทียบเลยนะติ๊กเทียบอ่ะ
เออ
ติ๊กเทียบอยู่นี่ติ๊กเทียบเลย
เขารู้ด้วยนะว่าจะให้ใครอ่ะ
ติ๊กเทียบเลย พรุ่งนี้ต้องแต่งตัวเซ็กซี่นะ
อ่ะ
แต่งตัวเซ็กซี่ค่ะ
จัดจัดเต็มใช่ไหมจัดเต็ม
เอาไปให้แม่ฟ้าใส
เขารู้ด้วยนะว่าเก็บตังค์แล้วเขาต้องคืนให้ใครอ่ะ
ใช่ใช่
ให้แม่ฟ้าใส
เออเขาฉลาดอ่ะ
ให้ให้พ่ออุ้มไปด้วยหรือว่า
น้องอุ้มน้อง
เอาอะไรล่ะเจ็บเจ็บ
หรือว่าป้อนไปเลย
ลูกเอาตังค์ให้พ่อก่อนเร็ว
กินอยู่เต็มปากอยู่เต็มปากอยู่อย่าให้ทำหลายอย่างก็บอกเลยโมโห
กินอยู่กินอยู่ อุ้มบอกไม่สุไม่สุแบงค์ยี่สิบไม่สวยอุ้มไม่ชอบ
เอากระเป๋าเลยไหม ไม่เอา
แม่อุ้ม ไม่สุไม่สุอุ้มไม่ชอบสีไม่สวยแบงค์ยี่สิบไม่
อุ้มเป็นไรหมดตัวเลยนะอุ้ม
หมด
สวย
อุ้มตัง เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยนะอุ้มเดี๋ยวนี้ กระเป๋าใบนี้ถึงวางไม่ได้
บอกว่าจะไปตัดไผ่แล้วบอกไม่ได้หยิบอะไรมาเลยนะ
กระเป๋าวางไม่ได้เลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ยังอยู่อีกหลายวัน
พรุ่งนี้ได้ดิ้นแน่นอน
ยังอีกหลายวัน
พรุ่งนี้ได้ดิ้นแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้วยไปให้แม่ฟ้าใส
พรุ่งนี้ขอขอยืมควงหน่อยนะพี่อุ้ม
ไป ไปเลยไปให้แม่ฟ้าใสเลย
ไปเลย เขาสัมผัสได้เหมือนกันถ้าพ่ออู๊ดอยู่
อ้อยสวยนะเนี่ย อ้อยสวยนะ
เหมือนกันอย่างแกะหรือหน้าเขาเหมือนกันเลยอะ
จำก็จะเหมือน ความคิดได้เลยป่ะ
ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งเหมือนกันน่ะ
ได้
เหมือนเหมือนเหมือนมากไหมเหมือนเหมือนลูกสาวไหมเหมือนอุ้มไหม อ่า อ่า
เหมือนอุ้มเลยแก้มก็ดูดิ แก้มเหมือนแก้มย้อยเลยไอ้ก๊อปปี้ไร
โตแล้วก็สองสองลูกก็
ตอนโตนี่แหละคอยดูนี่แหละตอนโตสาวอุ้ม
ตาสวยมากเลยอ่ะหน้าหวาน
ไม่ตอนเมื่อกี้เราถ่ายถ่าย
ป้อนกล้วย
ก็สวย
ไหน
คะ
ป้อนกล้วย หน้าเหมือนมาก
สวยนะดู
เหมือนกันกันไหนยาวข้างหนึ่ง
สำเนาถูกต้องเลยอ่ะอุ้ยเขา
เออเหมือนกันเลย
ชัดมืออ่ะ แค่เบาๆของเขาเขายังมือจะไปกับเขาอ่ะ
ใช่ <laughs> สัมผัสเบาๆนะ ไม่ใช่
เออเขาเหมือนกันแน่
อ่า
หมดแล้วค่ะ อายุเท่าไหร่นะแม่ค่ายแม่ฟ้าใส
สิบห้า
สิบห้าค่ะ
สิบห้า
สิบห้าเองเหรอคะ
สิบห้าค่ะ สิบห้าสิบหก
ยังสาว
ตอนเอามาแค่สี่ปี
อ๋อเขามีลูกตั้งแต่กี่ขวบคะเนี่ย
เท่าเท่าสาวอุ้ม ฮะ
เขามีลูก
มีลูกก็ประมาณเก้าหรือสิบนี่แหละประมาณนี้เก้าปีสิบปี
หรอ ก็ดูยังเด็กเนาะ
จ้ะเพราะว่า
อ๋อปกติเขามีได้เหรอคะประมาณ
แม่ คุยกัน
มีได้ถ้าถ้าอย่าง
นั้น
แม่แป้ง
ช้างป่าถ้าเกิดเขาเป็นสัตว์เขาก็จะรู้กันเอง
ใช่คุยกันแบบ
อันนี้ถ้าเขาไม่เป็นสัตว์ก็เขาก็ไม่ให้ตัวผู้เหมือนกัน
อ๋อ
หน้ายังเด็ก
เขายังเด็ก
อ่า
ไอ้
ทำไมหน้าเด็ก
เอามาแค่สี่ปีแค่ เท่าเท่าอุ้มนี่แหละ
ก็ก็เหมือนตอนที่ท้องพี่เดือนนี่เลยแม่แป้งรุ่นเดียวแม่ฟ้าใส
อืม
มาเขาก็สวยนะ
โอ้แต่
สวยสวย
แต่เขาตัวเขาใหญ่มากเลยเนาะ
อุ้มเลย
เบิ่มเลยอ่ะ
มามาครั้งแรกก็ไม่จะหุ่นหุ่นหุ่นสูงกว่าอุ้มแต่ว่าใช่
ตัวยาวกว่า
แต่ว่าไม่ไม่หนาเหมือนอุ้ม แต่แต่พอมาเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็จะหุ่นอย่างนี้อะ
อุ้มก็ก๊อปปี้แม่มาเลย
<laughs>
แก้มแม่สิอุ้ย อุ้ย
มาตั้งแต่สี่ปีมาจากเหนือ
สาวเหนือเลยเนี่ย
สาวเหนือเหมือนกันเหรอคะ
สายเหนือเจ้า
เหลือจะ
อยู่แถวนี้สาวเหนือเยอะนะหนุ่มเหนือค่ะ
อันนี้ก็สาวเหนือไม่ใช่เหรอแม่แม่ลำพูนไอ้หางดีอ่ะ
จ้า ใช่ใช่มาจากเหนือ
ก็เหนือเหมือนกัน
อ๋อเหนือ
ส่วนมากจะมาจากเหนือ
เพราะว่าสมัยก่อนเขาทำปางทำอะไรเนาะ
ฟางช้างเยอะ
ใช่
อ่าแล้ว
ไม่ที่เหนือเขาก็จะเลี้ยงไว้นะตามเออ
เลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงตามหมู่บ้านเขาไป
ชาวเขาชาวดอยเขาจะเลี้ยงไว้
อ๋อชาวเขาเขาเลี้ยงเพื่อเป็นการขนส่งมันก็มันก็รถเขาสมัยก่อนอ่ะอ่าเพราะเขาถ้าช้าง
ใช่ใช่
ไปไปลงไปส่งของตาม
เชือกหนึ่งก็จะขน ขนในของได้เยอะกว่าคนแบก
ข้ามข้ามน้ำข้ามอะไร
อ่า
ลำบากจัง
สวยจังเลยอ่ะ
เห็นคน
สวย
ฟ้า
เห็น
อ่ะ
ใสทำไมหนูหน้าหวานจังลูก
คนชาวเขานะเขาหอบของอ่ะเขาเก่งมาก
สวยเลย
ใช่เขาก็เขาเขาเลี้ยงไว้เกือบทุกบ้าน
เขินเขินเขิน
ไปดูนะ
เขาเลี้ยง
ตอนตอนไปดูไปดูแม่ฟ้าใส
เห็นเคยเขาทำนะเขาก็เลี้ยงปล่อยปล่อยไปแล้วเวลาทำงานเขาก็พา
ใช่เขาปล่อยไปเลย
อ่า
แก้มดูดิแก้ม
เวลาเขาขนสมบัติอะสมบัติคือพวกไอ้เกษตรของเขาอะ
ตรงนี้มาละ อะไรกัน
ใช่ใช่
เอาออกมา
ขนข้าวโพดขนอะไร
ค่ะมันได้เยอะกว่าแต่เขาเลี้ยงปล่อยเขาไม่ได้เลี้ยงแบบผูกอะไรเงี้ยเขาเลี้ยงไปตามป่าเพราะอาหารมันเยอะเนาะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้เขามีรถแล้วเขาก็เลยไม่เลี้ยงช้างแล้วมันมีถนนถึง
อยู่ทางเหนือก็ปล่อยก็ปล่อยเลย เดี๋ยวรอรอซาเล้งก่อนครับแล้วมันไปได้
ไหนรอรถ
แม่สม
รถพ่อสิม
รถแม่สม
ไม่ส่งค่ะแต่ไม่รู้ว่าพี่นาเดียก็จะเอาแต่ตอนแรกพูดว่าสามต้นไปเลย
เมื่อก่อนบ้านอยู่ตรงไหนคะที่ย้ายออกไป
นี่อยู่ตรงนี้แล้วก็ย้ายไปนู่น
อันนี้หลังใหม่เหรอคะ
อืม ค่ะหลังใหม่
อ๋อไอ้ตัวนั้นตัวไอ้ย้ายออกไป
ครับ
ใช่
นึกว่าดีดขึ้นมาแล้วมาทำตัวนี้
ไม่
แต่แต่แรกก็อยู่
แต่บ้านน่ารักเนาะ
หลังนั้นนะครับหลังเล็ก
อืม
แล้วก็ย้าย
เมื่อก่อนก็อยู่หลังนู่นแหละค่ะ แต่ว่าย้ายออกจากที่นี่ไปไว้นู่นอืม
แต่บ้านน่ารักจังเลยชอบบ้านอย่างเงี้ย
อ่า
ชอบบ้าน
สบายสบายมันโล่ง
อ่า
ข้างหน้าข้างหน้ามันโล่งดีนั่ง
ๆอ่า
อ่า
ค่ะ
นั่งรับลมนั่งดู
นั่งรับลมนั่งชมวิว
นั่งดู ดูเด็ก
ตอนนั้นไม่มีกระจกนี่
อ่า
ๆหมดแล้วหมดแล้วพูดขอ
อ่ะตรงไหนก็ถูก
ดูเขายิ้มอ่ะยิ้มยิ้ม
ไม่มีหน้าต่าง
ทำไม่เสร็จ
เขายิ้ม
ไม่มีหน้า อืม
น่ารักอ่ะ
พี่นาเดียพี่ยัง
เขาบอกให้ใส่มา
ใครขอหมดแล้วจ้ะ
อยู่
เออหมดแล้วนู่นนู่นนู่นอยู่อยู่ในเข่งกับมี่เจ้าไปเอากล้วยมาอีกแน่
หนู น่าสงสารจังเลย
ตาอ้วน ไปเอากล้วยมาอีกแน่
เราเลี้ยงช้างไม่ได้แล้วช้างเราต้องท้องแตกตายเราก็เงินหมดแน่ๆเลย
<laughs>
เพราะเราจะให้กินทั้งวัน
มานี่ดิมานั่งรถเก๋งก็ได้ เดี๋ยวกำลังจะมาเดี๋ยวไปเอาโบแล้วก็ออกเลยโบอยากไปด้วยมันเป็นไงเราก็ไม่รู้น้องเห็นน้องเขาอุ้มหมาอยู่เราก็ไม่
เราก็เราก็วิ่ง
ไม่เรียกโบอยู่เห็นโบอุ้มหมา
อุ้ยเราระไวกว่าเพื่อนเลยเราอยากไป
ขึ้นรถเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
วิ่ง
ขึ้นไม่นึกถึงรถเขาเลยอัด
รถไม่ว่าหมาด้วย แกหมาเขาหมาก็บอก
มาได้ยังไงซาเล้งคันเดียว
ไอ้หมาก็บอก
หมากับพงหมา
ดีจ้าก่อนจ้าก่อน
เอาสวยๆขาสวยๆมาดิ
มาเป็นกลุ่มเยอะๆก็สนุกดีเนาะมาเป็นกลุ่มใช่
ไม่ได้ จำชื่อกันไม่ได้
ใช่จำไม่ได้หนูก็จำจำอาจจะจำไม่ได้ทุกคนนะคะต้องขอโทษ
หายปั๊บเลย อีกสักวันคงจะเริ่มจำ
พอพอเริ่มจำเราก็
กลับแล้ว
กลับแล้ว
ทุกวันไงก็เลยจำได้ว่าพ่ออุ้ม
แต่แต่จำไม่แต่
ดูบ่อยดูบ่อย
ดูบ่อย
ใช่ใช่เรามาเราจะรู้ว่าคนนั้น
ไม่ค่ายพี่ก้อยนะคะที่ทักไปค่ายประจำ
อ่าใช่
เคยโทรมา
ก้อยทนาย
ก้อยก้อยหนึ่งก้อยสองก้อยหนึ่ง
ก้อยหนึ่ง
อ๋อ
ก้อยสอง
โอ้เคยโทรมาด้วยเหรอ
ทำงานโรงพยาบาล
อ๋อต้องต้องขอโทษเด้อจำคนไม่ได้ จำไม่ได้อีหลี
ไปให้น้องอุ้มไป
เอาไปให้อุ้มด้วยก็ได้โอ้
บาย
แม่ก้อย โอ้เคยโทรมาอยู่แต่แม่ค่ายนี่จำไม่ได้มืดตึ๊บ
ถ้าลูกเดียวก็เก็บ
เออ
พ่ออุ๊บไม่ค่ายเลย
ขอบคุณมาก ๆ เลย
ในความคิดว่าจะสูงหน่อย
เข้าใกล้ ๆ ก็ได้นะคะ เข้าใกล้ ๆ ก็ได้ค่ะ ถ้ามีของกินนะคะ
อยู่แถวไหนคะ
อ๋อ
คนละมุมกับเราเราอยู่สาธุ
มามารถคันเดียวกันเหรอหรือว่ามายังไง มารถตู้
มารถตู้
มารถตู้กันหมดเลย
ใช่
อ๋อสิบคน
ส
สนุกสนานเสียงกรีดกันนะคนเขาบอกว่าเขาบอกว่าหนูปลามาถึงอยากลงเลยใช่ไหมอยากอยาก
เปิดประตูแล้วมุ่งหาพี่เดือนเลยไม่สนใจ
ใจจะว่า
เมื่อเช้าก็หลายรอบ
ใจจะวายพี่เดือน
เข้าไปยื่นให้อย่างนี้เลยแล้วพอของตกก็ก้มเก็บอย่างนี้
เออเราก็กลัว เรากลัว
ทำไมน่ะบอก
หัวใจจะวายเลย
ไปอย่างนี้เลยนะมันไม่ใช่แบบระยะแบบนี้มันยาก
แต่ว่าช้างถ้าไปรูปไปยังก็ไม่ทำนะบางที
แต่เราก็กลัวไง
เราก็กลัวแต่ว่าก็ช้างทุกเชือกเราก็แบบพยายามถ้าไม่มีเจ้าของก็เราก็อย่าอย่าเข้าไป
เดินวิ่งไม่ทันหนูก็หายไปแล้ว
เนี่ยเขายืนอย่างเงี้ยตั้งนานโอ้ยใจหัวใจจะวายเพราะ
เออ
เขา
เรายังมัวแต่
นั่นแหละ
คิดว่าช้างไอ
อยู่กับอ้วน
ดีนะไม่ทำนะ
สัตว์เนี่ยทุกอย่างนะเขาจะสื่อได้ว่าคนแบบถ้ายิ่งคนไหนกลัวคนไหนเขามีใจรักอ่ะเขาก็จะ
ถ้าเป็นพวกผมเนี่ยเข้าไปรับไม่ได้เลย
ใช่ใช่
เชื่อ
นี่
นี่นี่ถ้าถ้าอุ้มนี่ถ้าเรารู้สึกว่าเรากลัวนี่เขาจะทำใส่แม่เลยนะแต่แต่ถ้าเราไม่กลัวเดินเข้าไปหาเลยก็ไม่เป็นไร
ใช่
แต่ว่าก็พยายามคือต้องให้มีเจ้าของเขา
โอ้ใช่โอ้ไอ้นี่วิ่งไป
อืมเราก็
ตรงหน้าเลยอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ
โอ้ยนี่ก็ทิ้งข้างนอกนี่ก็ได้
เรานี่หัวใจจะวาย เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลยขึ้นหญ้าเลยวันเนี้ยเอาไปขึ้นหญ้ากับตะเลนเลย
จ้า
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่ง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 มีความสุขไหมเนาะนั่งอยู่ที่นู่นเขาพูดถึงอ่ะ
ไม่ใช่หรอกแม่ป้าเวลาไม่ใช่เวลาเราทำอะไรถ้าเกิดเขาวิ่งไปอีกอะเราก็ ต้องระแวงเขาไง
เอาไป เอาไปด้วย
ห่วงเขาไม่ใช่อะไรหรอก
ตะเลนต้องพกไปด้วย
ไม่ใช่อะไร
ด้วยใช่ต้อง
พี่พี่พี่หนูปลาอยู่ที่นู่นสงสัยจะนั่งตูดร้อนแล้วมั้ง แม่แม่พูดถึง
ลงรถปุ๊บเอ้าหายไปไหนโอ้โหอยู่หน้าพี่เดือน
ไอ้ แม่วอนโทรไป
เขาบอกต้องรับหนูปลาแล้วปล่อยน้องดาว
ต้มข้าวต้มไปเลยค่ะยายหิวมากเรากำลังกินข้าว
นี่ไง
มาถึงก็ไม่กินหรอก
พิว
เออ
กินไหมคะ
มาถึงก็ไม่กิน
ก็บอกแม่แก๊สบอกว่าไอ้ต้มข้าวต้มเลยนะหนูปลาเขาหิวมาก
มาถึงไม่กิน ไม่กินเพราะว่าเพราะว่าก็กินกันบนรถมั่งอะไรมั่ง
มันเหนื่อยอ่ะ ไม่หรอกเราหิวเวลาเราหิวก็อยากกิน
ตอนนั้นเขาหิวมากตอนที่โทรหาแม่วอน
ค่ะเวลาเรามาถึงจริงๆอ่ะ
ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่มาหาสาวอุ้มนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก็วันที่ห้าเนาะค่ะมื้ออื่นก็สิได้ไปพอกัน ไปเต้นนาห้าน
แต่เจอกันนะวันที่ห้าหน้าห้างนะอุ้มใส่ตุกอย่างนี้เลยนะ
อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใครจะถ่ายก่อนกันมันตอน